ไวรัสมีขนาดเท่าไหร่ เครื่องกรองแบบไหนถึงจะกรองได้ เวลาเลือกซื้อเครื่องกรองจะเลือกซื้อยังไง ถึงจะไม่โดนหลอก เฮ้ยใช้แล้วปลอดภัยจริงหรือมีเชื้อราไหมหรือมีโอโซนมากไปไหมกรองได้ขนาดไหนอะแบคทีเรียกรองได้ไหม PM 2.5 กรองได้ไหมไวรัสกรองได้ไหมแล้วไวรัสตัวอื่นน่ะเช่นไข้หวัดใหญ่โรคซาร์อะไรนี่กรองได้ไหมโควิด -19 มีขนาดเท่าไหร่ แล้วเลือกซื้อเครื่องกรองอย่างไรถึงจะไม่โดนหลอก เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไม่โดนหลอกเมื่อเลือกซื้อเครื่องกรอง ไวรัสลอยอยู่ในอากาศมันลอยได้นานขนาดไหน ไวรัสลอยอยู่ในอากาศได้ 3 ชั่วโมง ติดอยู่กับเหรียญได้ประมาณ 4 ชั่วโมง ลังกระดาษที่เขาส่งของมาเด็กพัสดุต่างๆ ได้ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง พวกสแตนเลส พวกหม้อข้าวติดได้ 2 วันถึง 4 วัน พวกกล่องพลาสติกต่างๆ อยู่ได้ถึง 3 วัน มันอันตรายมากเลยนะจะต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ จับอะไรก็ต้องล้างมือ แต่ถ้ามันลอยอยู่ในอากาศเราจะป้องกันได้ยังไง ปัญหาคือว่ามันสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ถึง 3 ชั่วโมง แล้วเราจะป้องกันได้ยังไงอาจอยู่ในที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่ดี แต่ไวรัสมันก็สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ถึง 3 ชั่วโมง ผมดูข่าวข่าวหนึ่งเป็นข่าวภาคค่ำมีผลการทดลองหนึ่งบอกว่าเชื้อโควิดสามารถลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกันทางอากาศได้ เดี๋ยวลองดูการทดลองนี้
ล่าสุดนะคะ วันนี้เลยค่ะ ทาง WHO องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ออกมายอมรับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อมูลนะคะ ก็ยืนยันว่าล่าสุดนี้จากการทำการศึกษาข้อมูลค้นคว้าวิจัยต่างๆนะคะ นอกจากโควิด -19 จะสามารถแพร่ผ่านละอองฝอยที่มันกระจายออกมาจากผู้ป่วยแล้ว ยังสามารถแพร่กระจายในอากาศหรือว่า airborne ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งณตอนนี้ WHO บอกว่าจะต้องทำการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมถึงปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ว่าทำไมมันจึงสามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับเชื้อสามารถแพร่กระจายได้ระหว่างผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกันเป็นหลัก โดยปกติการจะอยู่ในระยะ 1 เมตร เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นปัจจัยที่ในประเทศไทยมีการติดเชื้อระหว่างคนในครอบครัว ที่เราสามารถติดเชื้อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ ผ่านทางละอองฝอยในอากาศ หรือว่าละอองที่มีเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย หรือแม้แต่การสัมผัสโดยตรงไปที่ตา จมูก หรือปากของผู้ที่ติดเชื้อ ผ่านการไอ จาม พูด หรือแม้แต่การร้องเพลงก็ได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าล่าสุดนะคะ WHO เองก็ออกมายอมรับแล้วล่ะค่ะ ว่าไวรัสหรือว่าเจ้าเชื้อโควิด -19 นี้มันสามารถแพร่กระจายทางอากาศได้นะคะ หรือว่าทาง airborne ที่เราเรียกกันนี่แหละ โดยเฉพาะในพื้นที่ปิดที่อากาศมันถ่ายเทไม่ดี หรือว่าในที่ร่มแล้วก็เป็นพื้นที่แออัดด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ค่ะ ผู้คนเนี่ยมักจะใช้เวลาอยู่ในสถานที่เหล่านี้นานมากกว่าปกตินะคะ แถมไวรัสค่ะ มันก็มีขนาดเล็กมากทำให้มันสามารถลอยไปได้ไกล แล้วก็อยู่ในอากาศได้นานได้ไกลกว่า 1 เมตรนะคะ การติดเชื้อมันอาจจะเกิดขึ้นจากการสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนกับไวรัสก็อาจจะเป็นไปได้ ซึ่ง WHO บอกว่ากำลังเร่งศึกษาวิจัยข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับปัจจัยของการแพร่กระจายของไวรัสตัวนี้ได้อย่างดีขึ้น จะได้สรุปถึงความเสี่ยงนะคะ รวมถึงการศึกษารูปแบบของไวรัสที่เกิดขึ้นด้วยว่าเพราะอะไรมันจึงสามารถแพร่กระจายเชื้อได้มากกว่าปกติสำหรับไวรัสบางตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทีมนักวิจัยจากเนเธอร์แลนด์เคยเผยแพร่ผลการทดลองชิ้นหนึ่งออกมานะคะก็นำสัตว์ทดลองอย่างเจ้าตัวเฟอร์เรตที่ติดเชื้อโควิดนะคะเอาตัวที่ติดเชื้อ อยู่ที่กรงด้านล่างค่ะแล้วก็เอาเฟอร์เรตอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ติดเชื้อนะคะเอาไว้ที่กรงด้านบนกรงสองกรงนี้ค่ะ ทำลักษณะของการต่อท่อเข้าด้วยกันนะคะมีท่อที่มีอากาศผ่านจากกรงด้านล่างขึ้นไปกรงด้านบนทีนี้พอเจ้าตัวเฟอร์เรตที่อยู่กรงด้านล่างซึ่งเป็นตัวที่ป่วยมันไอออกมามันจามออกมาค่ะมันก็ส่งไวรัสผ่านทางละอองฝอยลอยออกไปแต่ว่าด้วยขนาดของละอองฝอยนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะเดินทางหักมุมในท่อได้เพราะฉะนั้นหากเฟอร์เรตตัวบนติดเชื้อโควิดในเวลาต่อมา ความเป็นไปได้ของการติดโควิดจากเคสนี้เนี่ยหมายความว่าเชื้อค่ะเข้าไปหาเฟอร์เรตตัวบนเนี่ยทางอากาศนะคะที่แพร่ผ่านไปทางท่อลมนั่นเองและผลการทดลองว่า ก็ปรากฏออกมาชัดเจนนะคะว่าเจ้าเฟอร์เรตตัวข้างบนเนี่ยมันก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 จริงๆค่ะแล้วก็มีการสร้างแอนติบอดีในร่างกายได้ในเวลาต่อมาด้วยเพราะฉะนั้นเหตุผลจากการทดลองนี้นะคะทำให้นักวิจัยก็เลยได้ข้อสรุปว่าไวรัสโควิด -19 ที่ว่านี้มันสามารถแพร่กระจายเชื้อลอยไปในอากาศได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
WHO หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยยืนยันแล้วว่าไวรัสเนี่ยสามารถลอยอยู่ในอากาศ มีละอองที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วคุณหมอก็แนะนำว่าทางที่จะป้องกันได้ทำให้อากาศบริสุทธิ์ก็คือการใช้เครื่องฟอกอากาศ ต้องใช้ขนาดไหนใช่ไหมครับ ไวรัสเนี่ยมีขนาด 0.1 ไมครอน ต้องใช้เครื่องกรองอากาศ หรือเครื่องฟอกที่สามารถกรองได้เล็กกว่า 0.1 ไมครอน ถึงจะสามารถกรองได้